การงานต่างๆจะสำเร็จลงได้ง่ายนั่นคือช่วยเหลือกันเป็น ให้กันเป็น นี่คือวันนักปฏิบัติธรรมเขาทำกันอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าจะไปนั่งหลับหูหลับตานึกคำบริกรรมนั้นนึกคำบริกรรมนี้ บางทีนึกคำบริกรรม ขึ้นมาแล้ว ออกจากคำบริกรรมมากับไปนินทาคนนั้นไปนินทาคนนี้ หลายๆคนเคยเป็น ถึงวันพระวันพรวันศีล ทำท่าทำทางไปจำศีลแปดรักษาศีลอุโบสถภายในวัด วันหนึ่งคืนหนึ่ง บางคนก็ไปในลักษณะ จับกลุ่มกันได้คนสองคนสามคนก็ไปนินทาผัวตัวเอง ไปนินทาลูกเขยตัวเองไปนินทาลูกสะใภ้ตัวเอง ไปนินทาลูกชายลูกสาวตัวเองให้คนอื่นฟังอันนี้เคยเห็นเคยมี นี่บางที่บางแห่งเป็นอย่างนั้น บางคนเป็นอย่างนั้น หรือบางทีออกจากวัด ไปแล้วแทนที่จะมีความสุขในครอบครัว เอาไปมาก็เกิดเรื่องเกิดราวกับครอบครัวตัวเอง นินทาคนบ้างพูดไม่ดีบ้าง แทนที่ว่าไปปฏิบัติธรรมแล้วธรรมนั้นจะมาฝังใจตัวเอง ให้ใจเรามีความสงบเยือกเย็น ไปที่ไหนมีแต่ความเยือกเย็นขึ้นมา ผัวเห็นก็มีความเยือกเย็นลูกเห็นก็มีความเยือกเย็น เพื่อนฝูงเห็นก็มีความเยือกเย็นใจ เนี่ยความเยือกเย็นตัวเนี้ยเป็นธรรมะ ธรรมะอยู่ที่ไหน ความอ่อนน้อมถ่อมตัวจะมีอยู่กับคนคนนั้น คือมันอ่อนธรรมะของนุ่มนวล ไม่ใช่แข็งกระด้าง ของนุ่มนวลนี้แหละจะว่าผูกมัดหัวใจซึ่งกันและกันให้อยู่กันได้ด้วยความรัก อันนี้คือว่าเราต้องหาวิธีว่าความรักสามัคคีทำยังไง มันต้องศึกษาความผิดความถูกของตัวเอง ศึกษาย้อนหลังได้ อดีตที่เป็นมาเราเคยนินทาคนนั้นไหมคนนี้ไหม เราเคยไม่น้อยก็ต้องมาก นับก็ต้องจากนี้ไป นาทีนี้เป็นต้นไป เราจะไม่นินทาคนใดคนหนึ่งอีกแล้วจะพูดส่อเสียดเบียดบังใครก็ตามเราจะไม่พูดอีกแล้ว นั่นแหละคือว่าเราตั้งใจให้มีความมั่นคงเรียกว่าสมาธิตั้งใจมั่นเอาไว้ นี่คือศึกษาปฏิบัติใหม่ เริ่มต้นใหม่ จะอยู่ที่ไหนก็ได้ เราถือว่าอยู่ที่ไหน สังคมใด เราจะไม่ให้สังคมนั้นมีความทุกข์เพราะการทำของเรา เราจะไม่ให้สังคมนั้นมีความทุกข์เดือดร้อนเพราะการพูดของเรา นี่เราศึกษาเราให้เป็น มีการปฏิบัติต่อทางกายปฏิบัติให้เป็น ปฏิบัติต่อวาจาตัวเองก็ปฏิบัติให้เป็น ปฏิบัติต่อความคิดความเห็นตัวเองก็ปฏิบัติให้เป็น เรามีความเห็นผิด เห็นถูกอย่างไร เราก็ต้องแก้ไขตัวเองให้ได้ เห็นผิดเป็นผิดเห็นถูกเป็นถูก คือความผิดความถูก ทางโลกของเราก็มีอยู่แล้ว เราให้ศึกษากับความผิดความถูกกับคนในโลกนี้ได้ แต่ว่าคนทำผิดเราก็รู้คนพูดผิดเราก็รู้ ในความผิดทั้งหมดนั้นเราจะไม่เอามาใส่ใจกับตัวเอง เราจะไม่ทำเหมือนเขาเหล่านั้น เพราะเรามีครูมีอาจารย์อบรมสั่งสอน เรามีธรรมะประจำใจ มีความละอายต่อการทำบาป ทุกประเภท มีความโอตตัปปะเกรงกลัวต่อผลของกรรมที่จะตามสนองเรามา ที่เรียกว่าทุกขโตทุกขฐานัง ทำคนอื่น เป็นทุกข์อย่างไร ความทุกข์นั่นแหละจะตอบสนองเรา เราไปด่าคนนั้นไปว่าคนนี้ อย่างเขาก็ตอบโต้ขึ้นมา เขาต้องว่าเราตอบ ทุกอย่าง นี่เราให้เขาทางไม่ดี เขาก็ตอบมาให้เขาเราไม่ดีเช่นเดียวกัน ถ้าเราให้ของดีกับคนอื่นเขาล่ะ เขาก็ยื่นให้ของดีแก่เรา เห็นนั้นพยายามให้ของดีๆกับหมู่อยู่เสมอ การทำดีพูดดีต่างๆต้องฝึกตัวเองให้ได้ สิ่งที่ไม่ดีนั้นเราอย่าไปทำ เราไปพูด เพราะทุกคนไม่ชอบอยู่แล้ว แม้แต่สัตว์เดรัจฉานเขาก็ยังเห็นคนไม่ดีเขายังไม่ชอบเลย ดูซิว่าเนี่ยเราเป็นนักปฏิบัติ อย่าไปอ้างการอ้างเวลา ว่าเราหาเวลาไม่ได้เวลาไม่มี อย่างนั้นอย่างนี้ออกตัวไปเรื่อยๆก็เลยอยู่ไปวันหนึ่งคืนหนึ่ง วันคืนผ่านไปผ่านไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ ร่างกายเราก็แก่ไปด้วย สติเราก็หลงหลงลืมลืมไปด้วย สัญญาความจำปัญญารับรู้ต่างๆก็ ไปตามอนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นธรรมชาติเป็นอย่างนี้ เมื่อแก่วัยมาอายุมากขึ้นต้องเป็นอย่างนั้นทุกคน แต่เดี๋ยวนี้ไม่สายละ กำลังพอดีพอดีพวกเรา กำลังปฏิบัติได้ดีขนาดนี้ เริ่มต้นใหม่ซะ ก่อนมันจะไม่สายเกินไปในวันข้างหน้า เมื่อว่าแก่ก่อนเถอะ จึงจะเข้าวัดเข้าวาภาวนาปฏิบัติอย่าไปคิดเช่นนั้น เพราะความตายนั้นมันมีทุกก้าวย่าง ทุกนาที รู้แต่ว่า รถชนตายแป๊บเดียวตายเลย บางคนหลับตายก็มี คนตายไม่ใช่ว่าแต่คนแก่ทั้งหมด คนหนุ่มๆตายก็ได้ ไปดูที่ตามวัดต่างๆนะมีรูปคนแก่คนหนุ่มปนเปกันหมดเลย มันลักษณะความตายนั้นไม่เลือกเพศไม่เลือกวัยไม่เลือกอายุน้อยมาก มันจะเป็นไปลักษณะโดยธรรมชาติในตัวมันเอง ถ้าว่าคนใด ทำกรรมที่ไม่ดีเอาไว้ไม่มากเช่นอดีตชาติที่ผ่านมา เคยทำบาปทำกรรมเช่นตัวปาณาติบาต ตัวปาณาติบาตศีลข้อที่หนึ่ง เรียกว่าผู้มีอายุสั้นพระรันตายเนี่ยหมายถึงว่าผู้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมามาก เกิดมาในชาตินี้ชีวิตจึงไม่ยืนยาว เกิดมาไม่กี่วันไม่กี่เดือนไม่กี่ปีตายไปเสียแล้ว ถึงเราจะมีความรักต่อเขาไม่สำคัญอันนั้น แต่กรรมเขา ตามสนองทันเขาแล้ว เขาก็ต้องไปตามกรรมของเขา นั่นสำหรับคนอายุสั้นพระรันตายเพราะคนชาติก่อนนั้นเป็นคนฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปมา นี่อันหนึ่ง อันหนึ่งคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนต่างๆอันรุนแรงที่มานี้ อันนี้ก็เป็นผลจากสัตว์เช่นเดียวกัน การฆ่าสัตว์เล็กน้อยๆธรรมดามันเป็นผลกรรมทั้งสิ้น เป็นกรรมที่ไม่ดี ให้ดูที่ว่า เราทุกคน ปรารถนา อยากให้มีอายุยืนยงยาวนาน แต่บางคนก็มีอายุยาวนานได้ เพราะชาติก่อนภพก่อน การฆ่าสัตว์ต่างๆนี่อาจจะไม่มีหรือมีก็น้อย ถ้าอย่างนี้อายุจะยืนยาวไป แต่ว่าในชาตินี้เราอายุยืนยาวมาถึงคุณนี้แล้ว การสร้างคุณงามความดีรักษาศีลห้าเรา ที่พระท่านสอนอยู่เสมอๆเนี่ยเรารักษาหรือยัง ถ้าเราไม่เคยรักษาศีลห้าลองรักษาดูสิ จะมีผลดีอย่างไรกับเราบ้าง ผลดีเป็นอย่างมากทีเดียว แต่เราไม่เห็นผลตัวนี้เพราะเราไม่เคยรักษา เพราะว่าศีลห้าตัวเนี่ย วิธีการรักษาก็จะต่างกันไป เดี๋ยวนี้เรารับศีลเป็นทุกคน งานต่างๆ วิธีต่างๆที่มีกับศาสนาเรา แต่ว่างานทุกงานนั่นแหละ เกี่ยวกับพระกับสงฆ์ จะมนพระไปก็ไปราธนาศีล แล้วก็พระก็ให้ศีลแล้วก็ว่าตามพระไป พระท่านว่าปานาติปาตาเวระมณีสีขาปาทังสมาธิยามิเราก็ว่าตามพระไปว่าปานาติปาตาเวไป ไปถึงตัวโซลาก็ว่ากับพระไป พอสุดท้ายก็ว่าสาธุเอาเท่านั้น พอสาธุแล้วโดยว่าศีลห้าที่เรารับมานั้นเคยรักษาไหม ไม่เคยรักษา ถ้าไม่เคยรักษา อานิสงส์ของศีลห้าที่เราได้ยินพระท่านว่าต่อท้ายว่า เสียเลนะสุคติยันติ ผู้จะไปสู่สุคติได้เพราะรักษาศีลไม่ใช่การรับศีล